คอของเขามันบวม
ไม่เห็น
ตรงนี้นะครับ
แสงเข้า
มีอาการแบบว่าคอบวมๆ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาคุณหมออาจจะได้ผ่าตัดนะครับ
เดี๋ยว ท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมตัวที่จะพาน้องโมโม่ <laughs> น้องโมโม่ของเราไป หาคุณหมอ และนี่ก็คือน้อง โมโม่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาน้องโมโม่ขึ้นรถกันแล้วนะคะ ภารกิจพิชิตน้องโม <laughs> ก่อนไปต้องล้างรถ ให้สวยๆ อันนี้ เอ้ย เออหมูถูกแล้วเนาะ <laughs> ลืม อ่ะ พร้อม
อ่ะโอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยววันนี้เนี่ย เราจะพามูมูไปหาคุณหมอกันนะครับเพราะว่า มูมูเนี่ยแบบว่ามีอาการ ตรงคอของเขามันบวม
ไม่เห็น
ตรงนี้นะครับ
แสงเข้า
มีอาการแบบว่าคอบวมๆ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะไปหาคุณหมออาจจะได้ผ่าตัดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้เห็นชัดๆอีกทีนึงเนาะว่าตรงนี้มันย้อนแสง มันต้องหัน
ก็เดี๋ยวต้องเดินทางประมาณ สองชั่วโมง นะครับ ก็ ต้องรีบออกละถ้าเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ มูมูตอนนี้อยู่ประมาณสิบเก้านิ้ว นะนะครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวต้องเอามูมูใส่ในรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิด
โอเค
รถเป็นระยะเนาะเพราะอากาศน่าจะค่อนข้างร้อนแหละนะครับ
อ่ะมา
เปิดใส่หลังรถ
เปิดรถก่อน ปิ๊ง
ทำไมเราไม่เอามูมูไว้ข้างในรถ นะครับเพราะว่า มันเอาไว้ไม่ได้ กล่องมันใหญ่นะครับก็เลย ไม่สามารถที่จะนี้ได้
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของน้องมูมู ได้เหรอ
ได้
เลิศ
ก็จะมูจะอยู่หลังรถก่อนนะครับแล้วก็ จะเปิดเช็คเป็นระยะเนาะประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเปิดระบายอากาศครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมน้องๆเดี๋ยวพี่จะ เดินทาง นะครับก็ใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงนั่นแหละนะครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังจะพักรถนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก ยังไม่ได้กินข้าว โอ๊ยโอ๊ยอิ่มจังตั้งอยู่ครบอีกแล้วมึงเนี่ย
โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราพักรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ไปดูมูมู ก็ หนักมากมูมูยังอยู่ดีนะครับไม่เป็นไรนะฮะ วันนี้ โชคดีอากาศไม่ได้ร้อนมากนะครับ ก็ เต่าก็ไม่ได้ร้อนมากเนาะไม่ได้เป็นอันตราย นะครับก็ อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับเอา อ่ะ โอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยว ประมาณ ไม่ถึงสิบกิโลนะก็น่าจะ อ่าถึง คลินิกนะครับเดี๋ยวจะได้เอา มูมู นะครับผมลง นะครับ แต่ในเรื่องของการที่ว่าจะได้พาเอ้ยการที่จะได้ไปถ่ายในคลินิกหรือวิธีการรักษาพี่อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้น้องๆดูนะครับผม รวมถึงอาจจะสงวนชื่อคลินิกด้วยนะครับ เออเพราะว่า เรายังไม่ได้ขออนุญาตเขาเนาะนะครับเพราะว่ามันเป็นการรบกวนคุณหมอเขา นะครับผมก็เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆติดตามกันนะครับโอเคนะครับผมน้องๆฮะเดี๋ยว นะครับผมเหลือประมาณ สองสาม กิโลนะครับผมก็จะถึงคลินิกแล้วนะครับก็อ่ะตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะเอามูมูนะครับผมไปหาคุณหมอส่วนในเรื่องของอ่าการรักษาหรือว่าส่วนภายในของคลินิกเนี่ยพี่อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้น้องๆดูนะครับผมเพราะว่า มันก็เป็นความลับของทางคลินิกเขานะครับ ก็ยังไงก็ให้กำลังใจมูมูโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มูมูด้วยนะครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวไฟเขียวแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับไป โอเคนะครับผมน้องๆครับตอนนี้เรามาถึงหน้าคลินิกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเอา มูมูนะครับผมลงไปที่คลินิกเนาะนะครับผมแต่ ชื่อสถานที่ผมอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนะครับเพราะว่า หลายพื้นที่เขาไม่ให้ถ่ายทำวิดีโอนะครับผมก็จะถ่ายแค่มูมูกับอีกทีคือตอน น่าจะตอนมารับมูมูกับเดี๋ยวจะอธิบายอาการมูมูให้ฟังนะครับผมว่า อ่ามูมูเนี่ยมีอาการยังไงเนาะเดี๋ยวเอามูมูลงกันนะครับไป ใส่แมสก่อนนะ
ดูรถเลย
ครับผม รถเยอะมากเลยตอนนี้
โอเค
ได้ไหมร้อนไหม หายแล้วเหรอ
เออ
อ่ะ โอเคนะครับผมน้องๆฮะตอนนี้ก็ เราไปหาหมอมาเรียบร้อยแล้วก็ไปเสร็จอยู่ ตัวนี้เนาะเดี๋ยวว่าพี่ไปไม่จริงนะครับผม ขอสงวน ที่รักษานะครับอาการของมูมูนะครับผมตอนนี้ก็ หมอ อ่าตรวจเบื้องต้นแล้วบอกว่ามูมูเนี่ยเป็นฝีนะครับผมที่คางนะครับตรง ใต้คอตรงคางตรงนี้นะครับเสร็จแล้ว หมอบอกว่า ยังไม่อยากจะผ่าให้นะครับก็จะต้องเดี๋ยวรอฝีสุกก่อนไอ้ฝีแก่ทั้งก้อนก่อนนะครับแล้วก็ผ่า หรือหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นเคสที่โชคดีก็อาจจะกินยาแล้วก็หายตอนนี้มูมูได้ ยาปฏิชีวนะไปหนึ่งเข็มนะครับแล้วก็ ได้ ยากินมาอีก สิบเม็ดนะครับข้างใน นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้จะเป็นยาปฏิชีวนะ เม็ด ใหญ่อยู่นะแต่มูมูน่าจะกินได้นะครับ ก็ยังไงนะผมก็อย่าลืมติดตามมูมูกันด้วยนะครับว่าอาการมูมูจะเป็นยังไงเนาะนี่ ดูใกล้ๆผมดูมูมู วันนี้มูมูก็ สงบเสงี่ยมเจียมตัวมากๆเลย นะครับผม อ่ะ โอเคนะครับผมน้องๆฮะคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แล้วแหละนะครับผมใครที่อ่าอยากให้กำลังใจมูมูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้กับช่อง B I Bank Channel กันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วพี่จะมาอัปเดตอาการของ มูมูกันเป็นระยะระยะเนาะโอเคครับผมบ๊ายบาย